สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกวันนี้ผมเอารถที่แบบ ราคาโคตรสบายกระเป๋ามากๆนะและสมรรถนะดีเยี่ยมสำคัญสุดๆโครงสร้างสวยๆเดิมๆน็อตไม่ขยับไมล์น้อยๆนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Ford Fiesta รุ่นย่อยนะครับ หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง จดทะเบียนปี สองพันสิบสาม เลขไมล์แท้ๆนะครับผม หนึ่งแสนถ้วนนะครับผมส่วนราคาถูกมากๆเลยดีกว่า สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมว่าเจ้าคันนี้โครงสร้างเดิมทั้งคันเป็นอย่างไรและคันนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
มาครับมาดูกันเลยดีกว่านะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยสิบสอง แรงม้าดูสภาพห้องเครื่องสวยๆนะครับผมแต้มสี คิว ซี เห็นไหมยังอยู่ครบผมบอกแล้วคันนี้สวยจริงๆเดิมๆน็อตฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะคันไข่นะครับผมสวยจริงๆนะอ่ะไล่ไปนี่นะครับรูไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับดูโครงสร้างเขาดูแผ่นเหล็กมันหนามากๆเลยนะเห็นปะโหโครงสร้างเขาแข็งจริงนะโหแข็งเป๊กเลยนะครับผมเออสวยทั้งคันคันนี้สวยทั้งคันนะตามมาดูกันต่อนะครับคันนี้ไฟหน้าจะเป็นโคมแบบ multi reflector นะด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้มาแล้วนะครับมาดูกันที่ล้อกันต่อเลยนะครับผมล้อคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานขอบสิบหกนะซีรีส์ยังจะเป็น หนึ่งแปดห้าห้าห้า อาร์ หนึ่งหก นะสภาพเนี่ยเห็นปะไม่มีรอยกระเทาะไม่มีการบิ่นไม่มีการเสียดสีแม็กอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับผมถัดมากระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วด้วยนะทรงเขาดูเท่ๆเลยนะครับถัดมามาดูสภาพข้างในนะครับผมแผงข้างสภาพสวยงามสมบูรณ์ดีกระจกมองข้างเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมบริเวณแผงข้างมี tweeter ให้มาแล้วก็วูฟเฟอร์ด้วยนะครับสภาพพวงมาลัยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะเนี่ยไมล์แสนเดียวนะครับเป็น multifunction ด้วยดูเบาะเลยดีกว่า เบาะสภาพสวยของจริงนะครับผมเนี่ย สวยจริงๆเบาะหนังอะเนาะหนังเขาดูดีมากเลยนะแข็งแรงมากๆดูโครงสร้างกันต่อเลยนะครับ นี่ดูเลยเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะคันนี้โครงสร้างเดิมผมบอกเลย rare item นะครับผมโอเคถัดมาดูประตูบานหลังกันต่อเลยนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆนะคันนี้แผงข้างด้านหลังสวยมากดูเบาะ เบาะก็สวยงามสุดจัดเลยนะผมบอกเลยคันนี้ rare item นะ จริงๆนะครับผมสวยจริงๆ โอ้เฟียสต้าสภาพนี้ นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะโครงสร้างเดิมๆ ถัดมาต่อเลยทางด้านท้าย ท้ายรถของเฟียสต้าก็ต้องบอกไงครับมันสวยซิ่งนะดูสปอร์ตมากๆเลยนะครับผมดูสปอยเลอร์ด้านหลังนะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะเซ็นเซอร์ที่บริเวณกันชนท้ายมีมาให้พร้อมนะครับเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูนะครับ โอเค สภาพพรมด้านหลังนะดูได้เลยสวยงามดีเบาะแถวสองปรับพับได้หกสิบ สี่สิบนะ เปิดด้านล่างขึ้นมาดูมีล้ออะไหล่อยู่ครบนะสภาพสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็น็อตฝาท้าย ขวาไม่เคยแกะ ซ้ายไม่เคยแกะดูนี่ดูเม็ดอาร์ค สวยๆคมๆทุกจุดนะครับผมดูตรงนี้ เห็นไหม สวยเดิมจิกให้ดูเลยหนึ่ง สองของผมนะเห็นไหม บอกแล้วคันนี้เดิมๆมีที่บังสัมภาระท้ายมาให้ด้วยวางของไว้ท้ายรถคนอื่นจะได้มองไม่เห็นนะครับ โหโครงสร้างเขาแบบ แข็งเป๊กบอกเลยเฟียสต้าเป็นรถที่แบบโครงสร้างแข็งแรงมากนี่นะครับแผงข้างสวยๆนะครับผมโอเคมาถัดมาต่อดูสภาพเบาะด้านหลังผมพับขึ้นให้นิดนึง เบาะหนังสภาพสมบูรณ์สุดๆนะถัดมาที่โครงสร้างเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับผม สุดเลยคันนี้สวยจริงๆสวยจริงมา แผงข้างประตูบานสุดท้ายเลย สมบูรณ์สวยงามนะครับผมอ่ะถัดไปไปดูคอนโซลด้านหน้าดูซิปีสิบสองเยอะไม่เยอะ ไม่เยอะเพราะวัสดุเขาดีมากนะอันนี้เรื่องจริงนะเบาะ เบาะหน้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเบาะหนังนะเบาะหนังเหมือนจะเป็นหนังแท้ด้วยนะครับมันเลยแข็งแรงมากๆนะครับผมถัดมาสุดท้ายที่โครงสร้าง นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆนะครับผม คันนี้บอกได้เลยว่า rare item นะ มาเดี๋ยวผมพาไปดูภายในตัวรถนะครับผมว่าพื้นที่ห้องโดยสารเป็นยังไงและมีฟังก์ชันอะไรบ้างตามผมมาครับ มาครับมาดูภายในตัวรถนะเริ่มที่พวงมาลัยเห็นปะผมบอกแล้วไม่มีตำหนิจับถนัดมือมากๆนะครับผมมีแอร์แบ็กให้มาด้วยนะความปลอดภัยมีแน่นอนนะครับผมถัดมาตรงกลางจะมีหน้าจอแสดงผลนะครับผมซึ่งคันนี้สามารถต่อบลูทูธได้เล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ ออกได้ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะนี่ central lock จะอยู่ตรงกลางนะครับแอร์เป็น manual นะครับผมนี่นะครับระบบเขาเยอะนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีช่อง power outlet มีช่องเสียบ ยู เอส บี เสียบออกเบรกมืออยู่ตรงกลางนะครับผม เออแล้วก็ดู headroom headroom อ่ะใครบอกเฟียสต้าเล็กดูนี่นะ กำปั้นเต็มผมบอกแล้วรถดีสภาพ rare item มากๆด้วยนะครับคันนี้มา เดี๋ยวลองนั่งเบาะแถวสองดูว่านั่งได้หรือเปล่าตามผมมาครับ อ่าด้านหลังผมนั่งให้ดูเลยครับ Headroom เหลือแบบจริงๆ คือ สาม นิ้วนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสภาพสมบูรณ์มากๆนะ เราสามารถเอื้อมมาวางแก้วได้บริเวณคอนโซลตรงกลางนี้นะครับผมแล้วก็ไม่มีพนักเท้าแขนนะครับผมแต่เบาะหนังเนี่ยเหมือนจะเป็นหนังแท้นะครับผมเลยแข็งแรงทนทานมากๆ มาครับเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับดู feeling การขับแล้วมาดูกันว่าคันนี้สมบูรณ์หรือไม่ตามผมมาครับ มาครับไปทดลองขับกันนะเกียร์ออโต้ขับง่ายไปเลย เข้าโค้งนะครับ ต้องบอกงี้ดีกว่า คนใช้เฟียสต้าเขารู้กันว่า ขับไปเที่ยวอ่ะเข้าโค้งอะไรอย่างเงี้ยเฟียสต้าทำได้ดีมากๆ เพราะว่าไม่รู้นะครับว่าทำไมเขาถึงบอกกันอย่างนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าการ set aerodynamic ของเขาเนี่ยเซตออกมาได้แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่โยนไม่โคลงเนาะเข้าโค้งเลยมั่นใจนะครับ ขับสนุกนั่นเองนะครับผม และคันนี้ผมบอกเลย Rare Item สภาพสมบูรณ์มากๆ โครงสร้างที่ผมให้ดูไปทั้งหมดเดิมจัดๆเลยนะอ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยห้า กิโลเมตรนะครับผม แล้วระหว่างที่เราวิ่งมานะสังเกตนะครับผม เสียงช่วงล่างไม่มีกึกกักออดแอดใดๆนะ คันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ feeling นั่งขับก็ขับสบายอยู่นะ ผมมาไซส์ใหญ่มากๆนะแต่ดู ถ้าขับผมก็ชิวๆเลยนะครับ พื้นที่เหลือๆนะ ไซส์ผมยังขับได้ และลดราคาแค่สองแสนนะถือว่าประหยัดมากๆเลยนะครับสองแสนซื้ออีโคคาร์ยังไม่ได้เลยนะ โอเค รถคันนี้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมลงไปบอกโปรโมชั่นดีให้คุณลูกค้านะครับ ตามผมมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับรถสวยๆ คันนี้ที่ราคาใช้คำว่าสมรรถนะดีๆ อย่างนี้ แต่ราคาสบายกระเป๋าสุดๆ เลยนะ ลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับผม วิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เราพร้อมให้บริการไม่ว่าคุณจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.